แค่เรารู้สึกว่าเราจะได้ไปเที่ยวมันก็สนุกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม เราก็เลยรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันให้อิสระกับเรามากๆ มันไม่มีสิ่งไหนที่ให้อิสระกับเราได้มากเท่ากับการท่องเที่ยวอีกแล้ว คือก๊อตก็เป็นพนักงานออฟฟิศทำงานประจำเหมือนคนทั่วไปนี่แหละฮะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือแบบเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวมาก คือทุกเดือนต้องหาทริปไปเที่ยวอะเราอยากไปสัมผัสหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นผู้คนวัฒนธรรมของกินอะไรต่าง ๆ ก็แล้วแต่ แล้วก็เริ่มเขียนบล็อกขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ก๊อตได้เจอมาจากต่างประเทศเนี่ยมาให้คนอื่นได้ฟัง เราก็เลย ตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวเต็มตัว ซึ่งมันก็คุ้มค่า แค่เรารู้สึกว่าเราจะได้ไปเที่ยวมันก็สนุกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ย จะมี plan หรือไม่มี plan มันก็แบบสนุกกับมันอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยได้ซีเรียสมาก ในการเที่ยวไทยเนี่ยมันมีหลายสิ่งที่มันน่าค้นหามากเหมือนกัน คือเราไปมาหลายที่มากทั่วโลกใช่ปะที่ผ่านมาคือต่างประเทศล้วนหมดเลย น้อยมากที่จะไปเที่ยวในไทย ปีหนึ่งอาจจะมีแค่สักครั้งเดียวเองอะมันทำให้ก๊อตแบบกลับมาคิดกับตัวเองอะนะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรามองข้ามตรงนี้ไปได้ยังไงวะ มันเลยทำให้ เราอะอยากไปเที่ยวในประเทศมากขึ้น ปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไปแบบสำรวจจังหวัดเหล่านี้ทั่วประเทศ เหมือนเราไปผจญภัยด้วยตัวเองอะคือก๊อตเป็นคนวางแผนหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยก๊อตมีความอิสระในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่าง ไปไหนทำอะไรกินอะไรทำให้เราได้แบบปลดปล่อยตัวเองได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง เราก็เลยรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันให้อิสระกับเรามากๆ คนเรามันมีชีวิตแค่ชีวิตเดียวเนาะ ก็คิดว่าอยากทำอะไรทำเลย อยากไปไหนไปเลย ก็เชื่อว่าแค่กล้าที่จะให้ชีวิตเป็นอิสระแค่นี้แหละความสุขที่ใช่ครับ